วันนี้เหี่ยวตายแล้วเนี่ย นี่มะเขือเทศ โอ้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้มะเขือ อันนี้มะเขือ อันนี้มะเขือยาว มะเขือยาวออกแล้วนะคะ มะเขือยาวจ้ะ เนี่ย ซื้อมาประมาณสามต้น หนึ่งต้น ต้นที่สอง อันนี้ที่สามค่ะ อืม อันนี้กำลังป่วย <laughs> กำลังป่วยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแตงก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูแตงนะคะ ดูแตงก่อนเนาะ แตงก่อนนะคะ อ่า แตงก็สวยดีนะ อันนี้แตงญี่ปุ่นจ้ะ ญี่ปุ่น แตงกวาญี่ปุ่น แล้วก็แตงกวา แตงกวาไทย มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ใหญ่มากทุกคน ให้ดูนี่ก่อน นี่นี่นี่ โอ้ใหญ่มากเลย ไหนอะ ดูใบของเขาดิ ใบใหญ่ เกษตรรั้วบ้านจ้ะ มีพื้นที่ไม่ได้กว้างนะคะ แต่ก็พอได้ปลูก อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ลูกจัมโบ้นะคะ ลูกใหญ่มาก จัมโบ้ จัมโบ้จ้ะ ดูลูกดู ใหญ่ๆทั้งนั้นจ้ะเอาไปทำอะไรกินทำน้ำพริกเนาะ เอาไปทำน้ำพริก ทำน้ำพริกค่ะนี่ ดกนะคะดกนะ อ่ะข้างในด้วยข้างข้างในก็มีนะคะ โอเคเดี๋ยวพาไปเก็บ ไปเก็บฟักทองก่อนนะคะ อันนี้เป็นพริก พริกหวานนะคะ มาหรือยังดูก่อน เพลี้ยไฟเนี่ยมาง่ายนะ เริ่มจะดีขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ใช้ นั่นแหละช็อกคิดมด ผ่านมาสองสองวันแล้วเนาะสองวันแล้วค่ะ อันนี้ สวยแบบไม่เหมือนใคร สวยแบบตะลึง นี่ แปลกจริง แปลกที่ว่าไม่มีอะไรที่มารบกวนเขานะ คือเขาอยู่ดีอยู่ อยู่ดีกินดี <laughs> อยู่ดีกินดีคือไม่มีอะไรมารบกวน ดู ดอกดิดอกดอก เมื่อเช้าก็ได้พ่นฉีดพ่นอันเนี้ยนะคะเป็นฮอร์โมนนะฮอร์โมนนมสด อันนี้ก็ช่วยเรื่องของใบแล้วก็ จับลูกนะคะ ลูกดกประมาณนั้น อ่ะดูสวยงามมาอวดอีกละ มาอวดเหมือนเดิม <laughs> ของมันดีเนาะของมันสวยอึ๊บ สวยงามนะคะพริกต้นนี้ สวยแบบไม่เหมือนใครจริงๆดินก็จะมีดิน ดินธรรมดานี่แหละนะคะดินธรรมดาค่ะก็จะเป็นดินใบก้ามปูด้วยนะคะเห็นไหม แต่มันสวยเรื่องก็คือ อยากกินก็ไม่กล้าเด็ดเห็นมันสวยก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ก็ส่วนยอดและใบมันก็แตกออกแตกออกเรื่อยๆนะ นะเห็นไหม อืม แข็งแรงจริงนะจ๊ะ เนี่ย ดู ไม่หล่นไม่ร่วงหล่นจ้ะ ออกดอกไหนก็คือลูกนั่นแหละไม่ร่วงไม่หล่นจ้ะ คือโคตรดีอ่ะ โคตรดีมาก เป็นครั้งแรกที่ปลูกพริกได้สวยขนาดนี้ นะคะ ลูกดกขนาดนี้นี่ดูดิให้ดูอีกทีนึง น่ะ พริกขี้หนูด้วยนะ พริกขี้หนูจ้ะ สวยงามเนาะ เออ ก็มี เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามาว่าใช้ตัวไหนทำไมพริกสวยจัง ทำไมหนูหนูปลูกพริกส่วนมากตายค่ะ อันนี้ก็ส่วนมากจะใช้ฮอร์โมนนมสดค่ะ ส่วนมากนะ อ่ะ อันนี้ก็ป่วยอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ รักษามันอยู่ เดี๋ยวก็หายนะคะ ไม่นานหรอก เพิ่งได้ใช้ ยาพ่น ก็จะใช้ขีดอะไรนะ ช็อกอะไรนะ ช็อกขีดมด <laughs> ผ่านไปแล้ว สองวัน วันนี้วันที่สาม เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเก็บอันนี้นะ อะไรนะ เก็บฟักทอง ก่อนที่จะเก็บเดี๋ยวจะพามาทำอันนี้ก่อน มาทำอันนี้ก่อนนะ ทำฮอร์โมน ฮอร์โมนนมสด เนาะ อ่า สูตรนี้นะ เล็งราก เล็งดอก เล็งใบ ทุกพืชค่ะ ใช้ได้ทุกพืชนะ ที่เราปลูก เล็งพืชให้เติบโตจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เอาขาตั้งกล้องขึ้นแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะมา ทำตัวนี้ มันหมดแล้วจ้ะ ทำหนึ่งครั้งใช้ได้ประมาณหลายเดือนจ้ะ ประมาณสองเดือนนะนะ คือ คือพี่อ่ะ พี่ทำ พี่จะทำเยอะนะ ทำเยอะจ้ะ คือเก็บไว้ด้วย เก็บไว้ ตัวที่ทำไว้ก็มีนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาก่อน อันนี้ตัวที่ทำไว้นะ อันนี้ นานแล้ว นี่ อันนี้ที่ทำไว้นะคะ ทำไว้ เห็นไหม เหลือแค่ขวดเดียว มันจะหมดแล้ว ก็เลยมาทำเพิ่ม หมดแล้ว ใช้ดีมาก พืชผักสวยจ้ะ ดูผักดิ สวยหรือไม่สวยให้ดูเอาค่ะ บรร บรรยากาศดีมากค่ะ ฝนจะตก ฝนจะตกค่ะ เรามาเริ่มทำกันนะคะ รับชมไปพร้อมกันค่ะ ว่าทำยังไง ใช้ยังไง มาดูกันค่ะ ง่ายๆนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคนขี้เกียจ คนขี้เกียจทำได้นะ ทำง่ายๆจ้ะ ไม่ยุ่งยาก ง่ายนิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่อันไหนก่อนนะ อันนี้นมที่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเยอะจัง อันนี้จะเป็นนมของเด็กที่เขากินไม่หมด นมโรงเรียนค่ะ ใครมีนมเปรี้ยวใส่ได้นะ ใส่ได้จ้ะ นมจืด นมเปรี้ยว ได้หมดนะคะ อันนี้ก็นมเด็กที่เขากินไม่หมดแล้วเก็บไว้เราเสียดาย เสียดายค่ะ เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะทำ เอ่อ เอาก่อน นะ เอานม สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาทำมูลน้ำสดกันดีกว่า ใช้เป็นนมจืด นมจืดก็ได้ นมเปรี้ยวก็ดี แล้วแต่เราสะดวกนะคะ สะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นแหละ ง่ายๆ อันนี้อาจจะทำเยอะหน่อยนะ พืชผักมันเยอะจ้ะ ทำนิดเดียวมันไม่พอ มันไม่พอใช้ บางเนี้ยจะใช้หนึ่งอาทิตย์สองครั้ง ผสมกับน้ำเปล่า หนึ่งถ้วย ต่อสามลิตร แป๊บหนึ่งด้วยค่ะ ดูไปพร้อมกันจ้า ดูแล้วเอาไปทำตามด้วยนะ ใช้ได้ผลยังไงก็มารีวิวด้วย แต่แน่นอนว่าได้ผลค่ะ คือใช้อันนี้มานานแล้วตั้งแต่ทำช่องขึ้นมาก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เราดูแลพืชผักตั้งแต่ แรกๆตั้งแต่มันแรกเกิดนะคะ ดูแลจนต้นมันแข็งแรงเนาะ แต่เมื่อพืชผักมันดีมันแข็งแรงมันก็ ภูมิต้านทานมันดี มันก็เรื่องของ เพลี้ยไฟตรงนี้มันก็จะไม่มาค่ะ เหมือนมันรักษาต้นมันเองเนาะ รักษาเจ้าของนะคะ อ่ะ อันนี้นมนะคะ นมนะ นมจืดจ้ะ สวัสดีสิบสามคนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ นานๆจะมาทีจ้ะ <laughs> โอเค ต่อไป ใช้อะไรดี เอาช้อนอยู่ไหน อ่ะ อันนี้จะเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะคะ เอ็ม ร้อยนะคะ อันนี้จะใช้หมดไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ทำเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวใส่หมดกดเลยนะคะ ใส่หมดเลย เอาเก็บไว้ก็ดี เอาเก็บ เก็บไว้นิดนึงค่ะ อ่า ต่อไปจะเป็นไข่นะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ ใครทำน้อยก็ฟองเดียวก็พอนะจ๊ะ แต่สำหรับใครที่อาจจะใช้เยอะก็เพิ่มปริมาณเอาเองนะ เพิ่มเองค่ะ ทำมากใช้มากค่ะ ทำน้อยใช้น้อย อ่ะ ตีไข่ให้แตกเลยจ้า ตีให้แตกไปเลยจ้า เตรียมคลุกๆเข้ากันค่ะ อ่ะเทลงไปในนมไปเลยค่ะ เป็นหัวเชื้อเลยนะเนี่ย เข้มข้น เข้มข้นค่ะสูตรนี้ ต่อไปจะเป็นผงชูรส อันนี้ชูรสหรือน้ำตาล โอ้ไม่มีช้อน เดี๋ยวเอาช้อนก่อน ช้อนหาย อ่าโอเค น้ำตาล น้ำตาลนี้น่าจะใส่สักสองช้อนนะ ช้อนแกงค่ะ ช้อนโต๊ะช้อนแกง หนึ่งช้อนเต็มๆนะจ๊ะ เออสองช้อนค่ะ ใส่ไปเลยอ่ะโอ้เป็นก้อนเลย น้ำตาลหรือว่าอ่ะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาล โอเค สองช้อนก็พอจ้ะ สาม ต่อไปจะเป็นผงชูรสจ้ะเมื่อกี้น้ำตาลนะน้ำตาลจ้ะอันนี้ผงชูรสจ้ะ อันนี้ก็ใส่สองช้อนเหมือนกันเท่าๆกันจ้ะ เท่ากัน หนึ่ง หมดแล้วเนี่ย อันนี้ของดีนะ ผักกินก็ผักสวยจ้ะ คนกินก็อร่อย คนกินเยอะก็ ขนร่วง <laughs> อ่ะสองค่ะ อย่างละสองนะจ๊ะ ต่อไปสุดท้ายจะเป็นปินะคะ โอ้ยกะปิจะหมด ไม่พอจ้ะ <laughs> ของขาด เดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวไปเอาเพิ่มอีกสักหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันน้อยเดียวจ้ะมันน้อยเดียวมันไม่พอ แป๊บนึงเด้อ เอากะปิมาให้แน่กล่องนึงกะปิจ้า กะปิจ้า ของไม่พร้อมเออ เอาทีละอย่างเลยจ้ะหายไปนั่นแหละคน ใครอยากจะ เอาสูตรนี้ไปทำนะก็ยินดีจ้ะ ใช้ดียังไงก็มารีวิวให้ด้วยนะว่ามันดีไหมเออเห็นผลหรือเปล่าลองไปใช้กันดูด้วยจ้ะง่ายๆจ้ะทำเองได้นะสูตรที่สุดง่ายสุดแล้วจ้ะ ง่ายสุดสำหรับคนขี้เกียจแหละอืม อ่ะแกะ เปิดฝา เปิดยากค่ะเล็บยาว ไว้เล็บยาว <laughs> ดูสีเล็บ เล็บยาก็มีประโยชน์อะไรเนี่ย ต่อไปเราจะใช้ใส่ตัวนี้นะกะปิ มันไม่พอก็เอาเพิ่มค่ะ อันนี้ทำเยอะนะคะ อาจจะเยอะ โอเค แค่นี้ก็พอละ สักประมาณหนึ่งกระปุก ก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะ เตรียมน้ำมาด้วยนะคะ จากนั้นบี้บี้บี้จ้ะ บี้ให้มันละเอียดเลย ละลายไปเลยจ้า เพราะว่ากะปิมันเหนียวเนาะ นี่แหละของดีจ้ะ พืชผักสวยงามนะคะ ทำกันหรือยัง ลองไปทำดูนะจ๊ะ ดูแลตั้งแต่ แรกเกิดเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่มันออกใบสองใบสาม ดูแลตั้งแต่ต้นน้อยๆ แล้วก็เอา มันไม่ละเอียด บี้อีกทีนึง สูตรนี้นะเล็งรากดีจ้ะ แล้วก็สำหรับบ้านไหนที่ปักชำ ทุกพืชผัก นะคะ ถ้าต้องการอยากจะให้รากมันแบบ ติดเร็วออกเร็วนะ เอาพืชผักที่เราจะปักชำแล้วเอามา จิ้ม ใส่น้ำ นี่แหละน้ำฮอร์โมนนี่แหละนะคะ สักประมาณสิบนาทีค่ะ จากนั้นก็ค่อยเอาไปปักชำได้จ้ะเด้อ มันจะแตกรากดีดีพี่น้อง ดีคักเลย อ่ะเสร็จแล้วแค่นี้เลยจ้า ง่ายๆจ้า ง่ายๆใครๆก็ทำได้เนาะนี่จ้าเรียบร้อยจ้า เห็นบ่จ้าเห็นบ่เนี่ยเข้มข้นจ้าเนี่ย อันนี้แบบหัวเชื้อนะ เข้มข้นจ้าอ่ะชิมดูจ้า <laughs> ชิมชิมชิม <laughs> อ่าเดี๋ยว อันนี้ อันนี้น้ำสองลิตร อันนี้สองลิตรนะ อันนี้สองลิตรค่ะ เดี๋ยวจะใช้สักประมาณ เอาเอา เอาแก้ว โอ้ แก้วใหญ่อยู่เลยครึ่งแก้ว เยอะไปหน่อยนะทุกคน อันนี้สองลิตร เทเข้าไปเลยจ้า เห็นบ่บ่เห็นเนาะ เห็นก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้มันเข้มข้นมากเลยอะนะจ๊ะ แต่ถ้า เออเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะเอาผสมน้ำไปด้วยนะ สึกมันเข้มข้นมากค่ะ ผสมน้ำไปด้วย ผสมน้ำไปจ้ะ มันเข้มข้นเกิน อ่ะแค่นี้พอดีจ้ะ นี่ อุ้ย นะ พี่น้องเอ้ยพืชผักงามคักจ้า เอาครึ่งแก้วจ้าครึ่งแก้วจ้ากินแล้วเมาจ้า เทเข้าไปจ้าน้ำสองลิตรนะเนี่ยเตรียมเตรียมมาพร้อม แต่ถ้าเราจะเอาไปฉีดพ่นก็ได้นะได้จ้ะ ทำให้ใบพืชแบบเนี้ยมันเขียวเขียวงามแบบเนี้ยอ่าอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต้น อาศัยต้นพริกก่อน เนี่ย ส่วนพริกก็จะลดทั้งใบเลยจ้าแบบนี้เลยนี่เลยจ้า บำรุง บำรุงรากใบ ให้สวยงามค่ะเนี่ยแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยแบบนี้เออง่ายๆจ้ะ อันนี้ก็ใส่ไปเลยจ้า นี่ แบบนี้ เอ้ยแค่นี้ก็งามเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย อะไรอีกอันนี้บอใส่น้ำแน่นี่เนาะ อ่ะเอาละอันนั้นลดน้ำแล้ว ก็ใส่สตรอเบอรี่ดีกว่าสตรอเบอรี่ค่ะ นี่สตอจ้ะสตรอเบอรี่นะ แต่แต่ปลาสตอสตอก็คือสตอเนาะ อันนี้สตรอเบอรี่จ้าใส่เข้าไปเล็งรากเล็งใบให้มัน ให้มันสวยงามค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วแหละแค่นี้จ้ะทุกคนง่ายๆ อันนี้ดอกไม้ประดับ ดอกไม้ประดับ เล็งรากเล็งใบ เล็งพืชให้เติบโตสวยงามจ้ะ ดูแลตั้งแต่แรกเริ่มต้นจ้ะทุกคน เรียบร้อยแค่นี้จ้าส่วนที่เหลือตรงนี้น่ะเดี๋ยวพี่จะกรอกใส่ขวดน้ำนะคะ ใส่ขวดน้ำที่ อันนี้เหลือนิดนึงอันนี้ของเก่า สำหรับใครเนี่ยทำทำน้อยก็อาจจะใช้หมดโดยที่เราไม่ต้องหมักไว้ไม่ต้องเก็บไว้นะ อันนี้ทำไว้ ประมาณเดือนมาแหละ ใช้ได้นานค่ะ ยิ่งเน่ายิ่งดีจ้า หมักค้างคืนไว้ได้ ไม่มีผลกับพืชผักค่ะ ของเน่าๆเนี่ยผักชอบ กรอกขวดนะคะ เอาไปทำตามนะจ้าง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บฟักทอง ฟักทอง butter ฟักทอง butternut อันนี้เป็นหัวเชื้อเลขเข้มข้นค่ะ ฝนก็จะตกแล้วอันนี้เหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บฟักทองดีกว่า ไปมันแก่ละ มันแก่แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเก็บอันนี้วันนี้แหละเดี๋ยวก็มาจัดการ เดี๋ยวมาจัดการ พืชผักของแม่สวยงามค่ะเห็นบ่ หรือสำหรับใครจะใช้แบบนี้ก็ดีนะแบบ เอ็ม ร้อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ก็ช่วยได้นะเรื่องของพืชผักใบเขียวงามค่ะ แบบนี้ก็ดี แบบนี้เด้อ อันนี้ อ่า สวัสดีค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้จะเอามาพ่น ฉีดพ่นจ้ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน เอ็มร้อยที่เหลือเมื่อกี้นะ เหลือนิดเดียวเอง เนี่ย เทเข้าไปจ้ะ นิดเดียวเองนะ ประมาณหนึ่งช้อน ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสจ้ะ อันนี้แค่สองอย่างนะ อันนี้สูตรแรกที่ใช้ในการฉีดพ่นจ้ะ ฉีดพ่นใบ ทำให้แตก ผงชูรสจ้ะ แค่นี้ อันนี้จะเอาไปพ่นนะ ฉีดพ่นนะ จึ๊บ อุปกรณ์พร้อมค่ะ เรียบร้อย มาดู อันนี้ทำให้ใบเขียว ใบแข็งแรง แล้วก็ให้มันจับดอกด้วยนะ เออ ให้มันดก ดก ดกแบบเนี้ย อ่า พ่นเลยจ้า แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ ส่วนที่พี่เอาลง อย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันจ้ะ แบบเนี้ย ได้เลยค่ะ เนาะ นี่ค่ะ โอเค ใช้ได้ มา เอาแตงดีกว่า เดี๋ยวขอปั๊มก่อน โอเค ทุกคน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บฟักทองค่ะ ทีนี้ฟักทองนะคะ ฟักทอง ฟัก ผัก ฟักทอง บัตเตอร์นัท ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยปลูกนะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บด้วย น่าจะแก่แล้วแหละ น่าจะแก่แล้วแหละ เดี๋ยวไปเก็บกัน นี่ ดู อืม ค่ะต้นทุเรียนที่นี่ไปไม่ได้ อืมเก็บได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คดูก่อนว่ามันเก็บได้ไหม แก่ยังแม่ พี่ว่าแก่แล้วแหละ โอ้อันนี้มะละกอจ้ามะละกอ รอลุ้นว่ามันจะออกดอกออกหมากไหมเนี่ย นี่ ที่ให้ดูวันนั้นน่ะดูก่อนค่ะ ว่าจะมาเก็บอันนี้แหละ ว่าจะมาเก็บอันนี้นะคะ มันเก็บยังมันแก่ยังเนี่ย โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้หรอ โอ้ยสวยงามใช่ปะ สุดๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะ ปากช่องคือหน้าตาเป็นจังซี่เนาะบัดนี่ เบิ่งค่ะ อันน่ะ ตา บักใหญ่คัก ใหญ่ยาวจ้ะพี่น้องเอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว คุณน่ะ น่าจะแก่แล้วเนาะ แก่แล้วไปเนี่ย นี่พี่น้อง หนึ่งต้น ได้หนึ่งลูก <laughs> ดูใบมันดู ดู น่าจะยังไม่แก่นะคะยังไม่แก่ ยังไม่แก่ หรือจะทำคลิปลงไปให้เนาะ เราจะ เก็บให้ดู นะคะ อันนี้ก็เริ่มฟื้นตัวแล้วเนี่ย ฟื้นตัวแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ใบหยิกใบงอจ้ะ มันมากินแบบที่เราไม่รู้ตัว เผลอแป๊บเดียวจ้ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ไม่ได้อยู่บ้านเดินทางบ่อยจ้ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูดูดูแลมันด้วยแหละนะคะ เผลอแป๊บเดียว มาแล้ว พี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะพี่น้องคะ ก็สิลงไลฟ์สดแล้วจ้ะ ไปเดินเลาะอีกแป๊บนึงเนาะ เลาะอีกสักสักข้าวจ้ะ อันนี้จะเป็นมะเขือจ้ะมะเขือ งามงามงามทุกต้นจ้ะ แข็งแรงค่ะ ทันเอาก็ มันไม่ลงนะคะ ดูแลให้มันแข็งแรงก่อน สวัสดีทุกคนด้วยจ้ะเด้อ มันนั่นเหี่ยวตาแล้วไม่ได้โดนน้ำ เนี่ยพื้นที่แค่นี้จ้า เนี่ย ไม่ได้กว้าง แคบๆมีแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะปลูกแตงกวาญี่ปุ่น ต่อนะคะ อันนี้ก็กำลังสวยนะคะ ไหนเลยนะ ใบหยิกใบงอแล้วจ้ะ โอเคจ้าพี่น้องจ๋าก็ขอลงไลฟ์สดนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาดูในช่อง อยู่ในช่องเกษตรนะคะ เกษตรรั้วบ้าน ชาแนล จ้ะ ก็จะไลฟ์สดทุกวันตอนช่วงเย็นๆนะคะ ก็มาทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วจ้ะ กดตรงไหนแล้วทีนี้